ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมึง1,000วิวแล้วเหรอวะโอ้ยชิชิเฮ้ยขอบคุณมากนะครับผมนะสำหรับ
OBS
1,000 วิวของคลิปบอก24 ชั่วโมงใน Blox Fruits นั่นเองนะครับนะโอ้โหเฮียคลิปผ่านมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งดังโอ้โหสุดยอดนะครับตบมือ เฮ้ยขอบคุณมากนะครับนะสำหรับ 1,000 วิวนะครับนะนี่เป็นถือว่าเป็น 1,000 วิวแรกเลยนะครับนะของช่องเลยนะครับนะต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับนะ โอเคแล้วมาดูดิ กาก โอเคเวงเอ้ยมีคนมาแบบ ด่าอะไร toxic อะไรเงี้ยก็ช่างมันไปนะครับนะก็เป็นยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้นะครับ ก็ต้องเจอพวก toxic อะไรเงี้ยก็ผมก็รับมือได้นะครับ ก็ โอเคนะครับนะก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ นั่นเองนะครับนะอย่าลืมซื้อเสื้อคุณลืมบอกไปอย่าลืมซื้อเสื้อคุณด้วยโอ้โหเหี้ยโคตรนอกเรื่องเลยนอกเรื่องเก่งจริงๆนี่โอ้โห โอ้ตอนนี้ member อย่างเยอะเลยนะครับนะตอนนี้ member ค่อนข้างเยอะนะครับ ใจเกเรฮ่าฮ่าโอ้ อีแรมซอสโลเคเต็ดนะครับผมนะก็อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะไม่มีอะไร บอกนอกจากขอบคุณนะครับ คือผมก็เพิ่งเห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละที่ผมครบ100 sub อะคือ ยอดวิวของ คลิปนี้เนี่ยก็เติบโตอย่างมากนะครับนะก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 วิวแรกของช่องนะครับ
แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้
โอเค ซึ่งผมมันมีคลิปที่ยอดวิวมากกว่านั้นเว้ยอันนี้ผมจะเปิดรับให้ เปิดแบบ อันที่แบบ อันนี้คือช่องแบบสำรองของผมเลยนะครับนะยังไม่กดติดตามได้นะครับ นี่เลยนะครับนะผมนี่ 10,000 วิวไอ้สัตว์ อันนี้คือผมทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อที่จะแบบ ทำเพื่อที่จะแบบเอาไว้
อาร์ต
ประกอ
มันทำให้ผมเซ็ง
บคลิป ไอ้นี่นะครับนะคลิปแอนิเมชันอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เลยนะครับนะนี่เลยทำไปได้ 1,000 วิวแล้วผมก็เพิ่งเล็งเห็นว่าคลิปแนวแจกเอฟเฟกต์อะไรมันได้วิวเยอะดีว่ะกูก็เลยลองทำแบบรัวๆเลย แล้วมันได้แบบผู้ติดตามเยอะเว้ยกูเลยปรับใช้วิธีนี้ลัดเลยนะครับนะก็เป็นการแบบหาเด็กง่ายๆครับนะไม่รู้ว่าแบบ จะแบบปิงไหมก็ไม่รู้นะครับผมนะก็ นั่นเองนะครับ โอเคก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ 1,000 วิวแรกของช่องนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับนะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยละกันนะครับผมนะก็สวัสดีสำหรับคลิปนี้ผมพอก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย